ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ตอนแพ้ท้องเรามีอาการเป็นไง
เหม็นเขาอะไรเงี้ย
เหม็นเขาคือเดี๋ยวก่อนลูกอะไรคือเหม็นเขามีความเบื่อผัวช่วงนั้น
มันไม่ได้เหม็น วิดีโออันเดียวอ่ะ5 วิอ่ะส่งยังไง20 คน อ่ะเขาขอตั้งไอเนี่ยสถานะคบกันโพสต์ปุ๊บคนกดไลค์500,000ไลค์ด่าประมาณ150,000หนูเคยฟ้องค่ะ สรุปพอฟ้องปุ๊บร้องไห้อ่ะยกเลิกฟ้องเสียเวลาไปอาทิตย์หนึ่งอีกหนูไปเจอคำนึงที่เขาบอกว่าคนเราจะอันตรายที่สุดตอนที่ใครเตือนแล้วก็ไม่ฟังหนูเคยมีจุดนั้น
จากเรื่องที่เขาผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตผ่านความลำบากมาเยอะแยะอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจอีกแล้วเราอยากให้เขาเจอสิ่งดีๆบ้าง
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ใหม่ทิปโก้อิซี่ซ่าถึงใจสนุกได้ไม่ยั้งแบบศูนย์แคล
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะจะพาไปคุยกับคู่รักที่กระดิกกระเดี้ยตัวไปไหนก็มีแต่เรื่องเป็นแต่กระแสหุ้ยอะไรกันนักกันหนาอยากรู้ว่ามันจะอะไรกันนักกันหนาขนาดนั้นไปคุยกับเขาเลยค่ะเจนนี่และยิว
อย่าลืมดูให้จบนะคะ ท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจก
ขอต้อนรับพ่อแม่มือใหม่หมาดๆนะคะยิวและเจนนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ลูกอายุกี่ขวบแล้วคะ
อายุ3 เดือนค่ะ
หา
3 เดือนเมื่อวานเลย
เราเป็นแม่ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ลูก
27ค่ะ
27ยิว
23ครับ
23พอเป็นแม่คนแล้วต้องมาเลี้ยงลูกเองเป็นไงเลี้ยงลูกยากไหม
ค่ะ ตอนแรกที่ท้องเนี่ยคิดว่าต้องยากมากแน่ๆค่ะเพราะว่าต้องแบบว่า24 ชั่วโมงคือมีเขาอยู่ในชีวิตแต่ว่าพอมาเลี้ยงจริงๆคุณยายอะค่ะแม่หนูบอกว่าเลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงลิลลี่กับเจนนี่อีกเพราะว่าน้องแบบงอแงน้อยมากพูดเก่งเนาะพูดตั้งแต่เดือนกว่าๆนะคะตอนนี้3 เดือนแล้วคืออ้อแอ้อ้อแอ้เยอะไปหมดเลยค่ะน่ารัก เลี้ยงง่ายค่ะ
ลูกเลี้ยงง่าย
ค่ะ
แล้วเอาเวลาเกิดของลูก
ค่ะ
ไปซื้อหวย ทั้งบ้านเลยไหมทั้งบ้านเลยไหมเราเล่นกันทั้งบ้านเลยไหม
พูดได้เหรอ ก็มีบ้างเพราะว่าเหมือนลูกคนแรกเนาะแล้วใครๆก็บอก
เขาทอนตังมาเท่าไหร่ทอนมาเป็นแสนไหม
เป็นล้านเลยค่ะ
โธ่
แต่ว่ามันก็ทั้งบ้านรวมกันทั้งฝ่ายคุณย่าคุณยายรวมๆกันค่ะ
เขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอตัวเลข
มันเป็นตัวเลขที่หายากค่ะเหมือนเป็นเลขเกิดของเด็กมันเป็นตัวเลขที่แบบ3ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเราผ่าหรือเราคลอดปกติ
ผ่าค่ะคือหนูบอกคุณหมอว่าคุณหมอผ่าหนูยังไงก็ได้ให้มันอยู่ใน6โมงเช้าห้ามเกิน7โมงเช้าเพราะว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ถ้าลูกเกิดมาเนี่ยลูกเนี่ยจะแบบเลี้ยงง่ายแล้วก็เขาบอกว่าอะไรจะเหมือนพ่อนะ
จะเหมือนพ่อทุกประการ
จะเหมือนพ่อทุกประการ
จะเอาแต่ใจเหมือนพ่อทุกประการ <laughs> ทุกวันนี้เราเลี้ยงลูกไงแม่บอกว่าเลี้ยงง่ายเราเลี้ยงไง
ช่วยกันเนาะเจนกับยิวก็คือเราทำงานด้วยกันช่วยเลี้ยงลูกด้วยกันคือลูกน่าจะติดพ่อค่ะแต่จริงๆเราก็เหมือนทำงานด้วยกันเลี้ยงลูกด้วยกันนะคะแต่ว่าลูกแอบติดพ่อใช่ไหมหรือว่าพ่อติดลูก
เขาเป็นคนที่เป็นเด็กที่พูดเก่งชอบอ้อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
เวลาพ่อกับแม่อุ้มเขาก็จะอ้อน
จากเราเป็นผู้ชายที่แบบมีอิสระมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาพอเรามีลูกแล้วชีวิตเราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเยอะเลยครับเปลี่ยนแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบว่าโตขึ้นในทางที่ดีครับเหมือนสิ่งที่เราเสียไปก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่ เช่นการเที่ยวกลางคืนแล้วก็กลายเป็นว่ามาดูแลลูกกับเมียแทน
แล้วติดลูกไหม เขาบอกว่าคนน่ะเวลามีลูกเนี่ยฮอร์โมนมันสวิงเราจะ เหวี่ยงวีนอย่างเงี้ยเราเหวี่ยงวีนไหม
หนูไม่ค่อยมีอารมณ์เหวี่ยงวีนค่ะแต่ว่าหนูมีอารมณ์ตอนที่เขาปั๊มนมเนาะมันจะรู้สึกเหมือนว้าเหว ดิ่งลงอะค่ะทุกครั้งที่น้ำนมไหลมันเป็นแบบนั้นตอนน้ำนมไหลอะมันเป็นอารมณ์ที่แบบเศร้าดิ่งไม่มีความสุขทั้งๆที่ลูกกับแฟนก็อยู่ใกล้ๆแต่เรารู้สึกเหมือนเราว้าเหวอะค่ะแต่เป็นแค่ตอนน้ำนมไหลนะคะอันนี้คือ
ดราม่า
ใช่ไหมคะเรื่องแบบนี้
อาจจะเป็นได้ด้วยฮอร์โมนตอนแพ้ท้อง เรามีอาการเป็นไงหนูแพ้ท้องแล้วหนูเหม็นอะไรไม่กินอะไรยังไงไหม
หนูกินเยอะค่ะตอนแพ้ท้องหนูกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยแต่ว่ามันก็มีบ้างที่พอหันไปเห็นหน้าสามีแล้วมันก็ <coughs> แต่ว่าไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่าเขาน้อยใจ
คืออะไร เหรอ
ใช่ค่ะคือยิวเขาจะน้อยใจถ้าเขารู้สึกว่าหนูทำตัวเหมือนไม่รักเขาหรือว่าเหม็นเขาอะไรเงี้ย
เหม็นเขาคือ
มันไม่ได้เหม็น
เดี๋ยวก่อนลูกอะไรคือเหม็นเขา
มันคลื่นไส้เวลาเจอหน้าแล้วมันก็หงุดหงิดนะคะแบบ
มันเป็นฮอร์โมนของเรา
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูทำไม่ได้หนูก็ต้องเก็บไว้ในใจแล้วก็แบบขาตัวเองอ๋อ
แต่ลึกๆคือ
พอยิวหันหน้าไปก็
มีความเบื่อผัวช่วงนั้น
ใช่มันก็แอบขึ้นไส้อะค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นใช่แล้วทีนี้หนูก็แก้ปัญหาด้วยการไปฟังโบราณเขาบอกว่าถ้าผัวหลับเนี่ยให้ข้ามหลังผัว
มันคลื่นไส้ขึ้นมาเลยเหรอ
พอหนูข้ามไม่เชื่อไหมหนูหายแพ้ท้องแล้วคนที่แพ้ท้องคือยิว
เราแพ้ท้องเป็นมีอาการไงยิว
มันคลื่นไส้น้ำลายมันเหนียวเหนียวในปากเรา
เคยแต่ได้ยินเนอะแต่ไม่เคยได้ถามพวกผู้ชายที่เขาคลื่นไส้แทนคลื่นไส้อย่างนั้นเลยเหรอเป็น
ใช่
แล้วหนูไม่บอกนะว่าหนูแอบข้ามหลังอะ
นานไหม เราเลี้ยงลูกเนี่ยทุกวันเนี้ยจากสิ่งที่เราเจอมา
อืม
เราได้คิดกันไหมทั้งคู่ว่าเราจะเลี้ยงลูกทรงไหนดีวะ
ถ้าเรื่องลูกเนี่ยหนูจะให้ถามยิวมากกว่าและให้ยิวให้คำปรึกษา เพราะว่าเรารู้สึกว่าคือตั้งแต่มียิวเข้ามาหนูดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็ลูกเนี่ยถ้าได้ยิวให้คำปรึกษาแล้วเราเชื่อฟังเขาเนี่ยก็คือน่าจะดีกว่าที่เราเลี้ยงเองถ้าส่วน
เขาใจเย็นเหรอ
ใช่ค่ะใจเย็นแล้วก็เหมือนทำให้หนูแบบรู้สึกใจเย็นตามเขาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเมื่อก่อนจะพูดจะทำอะไรหนูทำเลยหัวร้อนอยากพูดอะไรพูดเลยใครด่ารับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืมอืม
พอเราโตขึ้นเราได้ฟังคำเขาเราก็ดีขึ้น ทีนี้เราก็อยากให้ลูกเนี่ยฟังเขาเหมือนที่เราเคยได้คำแนะนำเหล่านั้นมาค่ะ
อืมอืม
ด้วยความที่เราก็โดนดราม่าเยอะเนาะโตขึ้นหนูก็คงจะสอนให้น้องยูจินเนี่ยคือรับให้ได้กับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อืมอืม
คือแทนที่หนูจะไปด่าคนที่มาด่าน้องอ่ะ เราสอนให้ลูกเราอ่ะให้อภัยแล้วก็รับได้ดีกว่า
ถ้าสมมุติว่าลูกเราดันเป็นคนที่มีชื่อเสียงเราจะมีวิธีสอนลูกเรายังไงให้รู้สึกว่าไม่ได้ไหลไปตามมันหรือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสำคัญที่สุดตัวเองถูกที่สุดเราจะสอนลูกยังไง
หนูไปเจอคำนึงที่เขาบอกว่าคนเราจะอันตรายที่สุดตอนที่ใครเตือนแล้วก็ไม่ฟัง หนูเคยมีจุดนั้น ที่พอใครเตือนหนูหนูรู้สึกว่ามีสิทธิ์อะไรมาเตือนน่ะสำเร็จเท่าเราแล้วหรือยัง แต่นั่นคือความเชื่อที่ผิดมากๆ
อืมอืมอืม อืมอืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเตือนเราไม่ได้นั่นแปลว่าเรานี่อันตรายละชีวิตเรากำลังจะต้องลงละถ้าเขาเตือนมาถ้าอันไหนจริงก็ปรับให้
อืม
ถ้าอันไหนไม่จริงก็เก็บไว้ในใจไม่ต้องไปโต้ตอบมันดีที่สุด
ยิวเวลายิวให้คำปรึกษาเขาเวลาที่เขาโดนดราม่าโดนอะไรยิวให้คำปรึกษายังไงเขา
ต้องยอมรับให้ได้ก่อน
อืม
เราผิดจริงหรือเปล่าสำหรับเราอาจจะไม่ผิดแต่ว่าสำหรับคนอื่นที่มองเข้ามาเขาอาจจะมองว่ามันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พอเรายอมรับได้อะสิ่งที่เหลือมันก็ตามมาเองมุมมองของเราอาจจะเปลี่ยนแล้วเราจะมองตัวเองออกมากกว่าเดิมว่าควรทำยังไงครับเนี่ยเขาก็
อืม อืม
ดีขึ้นมากจากวันแรกที่เจอกัน
ค่ะ
ตายแล้วแม่อยากย้อนอายุแล้วมีผัวงี้มั่งจังเลยเพราะแม่ทั้งพูดคำหยาบทั้งสวน
อ๋อ
นี่คือส่วนหนึ่งที่เราชอบเขาใช่ไหม
ก็คือหลงแหละก็คือหลงแหละ
ไม่
ผู้ชายใต้เขาจะหน้าคมคมหล่อหล่อหล่อคมคมแบบนี้
ใช่เนี่ยตอนท้องก็บอกว่าเหมือนพ่อนะลูกเหมือนพ่อนะลูก <laughs> อุ้ยเหมือนแม่ก็หลายบาทอยู่
ทำไมเหมือนแม่ก็น่ารัก <laughs> พักความสนุกของครอบครัวนี้กันไว้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วครอบครัวไหนที่กำลังหารถคู่ใจที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกครอบครัวแม่มีมาแนะนำค่ะ
All New Isuzu Mu X ดีไซน์เพื่อทุกคนในครอบครัว เพราะมีบันไดข้างขึ้นลงง่ายถูกใจทั้งครอบครัว ประตูใหญ่กว้าง เข้าออกสะดวก มาพร้อมเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดทั้ง 7 ที่นั่ง ขึ้นลงสะดวกกว้างขวาง นั่งสบายต้อง All New Isuzu Mu X ยกระดับความพรีเมียมกับบุฟเฟ่ชาบูสไตล์ไต้หวันที่ชูชาบู อร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีสไลด์เนื้อแบบพิเศษจนได้เนื้อชู 0.6 ที่นุ่มละมุนลิ้นจนหยุดกินไม่ได้ ให้คุณอิ่มคุ้มแบบไม่จำกัดจำนวนคำเอาใจคนรักชาบูแล้ววันนี้ ที่ชูชาบูทั้ง 3 สาขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด เครื่องสำอาง BSC เปลี่ยนคุณให้สวย
มีอยู่วันหนึ่งเราคุยกัน
ค่ะ
หนูพูดกับแม่ว่าแม่เมื่อก่อนหนูเป็นคนที่มีความมั่นใจมากเวลาหนูยืนบนเวทีหรืออยู่ตรงไหนหนูก็จะมั่นใจมากเลยทุกวันนี้มันเหมือนสิ่งที่หนูโดนมามันเอาความมั่นใจของหนู
หมดแล้ว
ไปหมดเลย
แม้แต่การแต่งตัวทุกวันนี้กว่าจะออกจากบ้านตัวเองเขาแต่งชุดนี้ได้ไหมจะโดนบูลลี่ไหมอ้วนไหมคนด่าไหมเป็นยังไงไหมจะตอบจะพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จขึ้นรถปุ๊บปิดประตูปั้งหนูก็คงวันนี้เขาพูดอะไรที่คนจะด่าเขาไหมเขาจะได้โทรไปบอกรายการว่าให้ตัดตรงนั้นออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือกลัวไปแล้วอะค่ะ
แต่ถ้า มันเริ่มตกตะกอนแล้วมันจะกลายเป็นส่วนที่ดีของเราหนูจะจัดระเบียบได้หนูจะไม่ต้องหันไปถามใครเลยอีกสักพักหนึ่งหนูจะคิดทันเดี๋ยวนั้นเลยว่าไม่พูดดีกว่าตอนเขามาจีบเขาจีบไงแม่ไม่รู้เรื่องเราสองคนเลย
ค่ะ ค่ะ เราไม่ได้จีบกันเลยค่ะเราคุยกันเรื่องดราม่าหนูที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตเลยอาทิตย์แรกหนูร้องไห้ใส่เขาอย่างเดียวเลยแล้วหนูรู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้สเปคเขาไม่ใช่หนูสเปคเขาคือขาวสูงนางแบบนาราเน็ตไอดอลที่อึมๆขาวๆสวยๆใช่
ซึ่งเขาก็ผ่านมาหมดแล้ว
อ้าวพูดซะงั้นแต่เราก็ไม่ได้คิดจะคบเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเอาเขาไม่อยู่เดี๋ยวเราจะเหนื่อยเราจะแบบเฮ้ยแต่สุดท้าย
อยู่ เอาไม่อยู่
ก็ได้นะแม่
อยากจะหยิกแต
มัน่
ก่อนที่เราจะเอาชนะใจเขาหรือว่าจะมาทางในทรงนี้เราเจ้าชู้นี่ดูปั๊บเนี่ยไม่ต้องเถียงแววตาอย่างนี้เจ้าชู้
มันเจ้าชู้มีหลายแบบนะพี่เปิดเผย
เราเจ้าชู้ยังไงเราเจ้าชู้ยังไง
ผมเปิดเผยครับ
ถ้าคุยหลายๆคนไหมเราคุยไหม
ใช่
แล้วเราก็บอกเลยไหมฉันคุยหลายๆคน
คือผู้หญิงก็รู้อยู่ว่าผมคุยหลายคน
ของเขาดีจริงๆค่ะคุณ
วิดีโออันเดียวอ่ะ5 วิอ่ะส่งยังไง20 คน เรารู้สึกสำคัญไหมส่งให้ฉันอีกแล้วกำลังทานข้าวนะครับโอ๊ยฉันสำคัญพอหนูไปเลื่อนดูเอ้าทำไมคนนี้ก็ได้อันนี้วะ ทำไมแล้วหนูก็ถาม
เขาโพสต์พร้อมกันเหรอ
ไม่เขาส่งในแชทซึ่งยิวอ่ะเขาไม่ลบเลยค่ะไอแชทต่างๆที่เคยคุยกับผู้หญิงทั้ง100เป็น 8,900 ของเขาเขาไม่ลบเลยหนูไม่มั่นใจนะต่อให้ยิวนั่งพูดว่าผมไม่เคยเจ้าชู้อย่างเงี้ยหนูก็ไม่เชื่อหรอกเพราะฉะนั้นหนูว่าเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองดีกว่าและทีนี้ใช่การกระทำมันจะบอกแล้วหนูจะมีวิธีในการอ่อยของหนูว่าทำไงเขาอยู่กับเราเขาอยู่กับเราอะไรอย่างนี้
ใช้การกระทำ
เอาเราอ่อยไงไหนเราอ่อยไงนะ
ก็เหมือนที่บอกไม่ได้จีบกันเลยนะ เหมือนเขาเหมือนมาปรึกษาปัญหาแล้วให้ผมช่วยแก้ว่าแบบเนี้ยทำยังไงดีพอเราช่วยแล้วเราถลำลึกเข้าไปเขาก็บอก
ถลำลึก
ยิ่งคุยยิ่งมีปัญหาเข้ามาแก้เรื่อยๆ
ถลำลึกมากไหม
ใช่ก็คืออย่างที่บอกหนูก็คือเอาความสงสารเข้าแลกไม่ใช่ฉันระบายฉันไม่ได้เอาความสงสารเข้าแลก
เราไปรู้สึกตัวได้ไงว่าเราฉันชอบผู้ชายคนนี้แล้ว
ก็คือเช่นหนูอ่ะส่งข่าวให้ดูว่าเนี่ยเป็นข่าวอีกแล้วก็ส่งไปปั้งข้อความที่เขาตอบกลับเรามาคือหนูส่งไปหนึ่งข้อความเขาจะตอบกลับมาเป็น10บรรทัด
ตอนนั้นรู้ไงว่าจิตใจเขาย่ำแย่แน่เลยเจอข่าวแบบนี้เราก็ต้อง
แย่มาก
แต่
ช่วย
ร้องไห้
รู้ใช่ไหมว่ารู้สึกใช่ไหมว่าเขาผิด
ผมเป็นคนพูดตรงๆว่าไม่ดีตรงไหนผมย้อนกลับไปมองเจนเมื่อก่อนผมยังไม่ชอบเลย
อืมอืม
แล้วก็ให้เปลี่ยนสิ่งสำคัญตอนนั้นคือไม่ว่าคนเราจะผิดจะถูกสิ่งสำคัญคือต้องการกำลังใจก่อน
อืม
ให้กำลังใจก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
คุณพูดเหมือนกับตำรวจที่กำลังไกล่เกลี่ยเรื่องราว อยู่ในห้องสอบสวนแล้วก็
ใช่มันเป็นอย่างนี้ไง
ห้องไกล่เกลี่ยอยู่ในห้องไกล่เกลี่ยเขาบอกอันนี้เดี๋ยวพูดเหตุผลให้ฟังก่อน
เราเลยรู้สึกว่าเราอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่
เขามีเหตุผล แล้วไปถลำยังไงนะเวลาถลำเอายังอ่ะ
ก็อาจสมมติว่าคุยไปร้องไห้กันไปพอถึงจุดที่ร้องไห้เสร็จแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราคุยกันเยอะจังอะไรทำไมต้อง
ใครพูดใครพูด
หนูไง
อ้าวเราก็
แล้วก็รู้สึกว่า
ร้ายนะ
หนูก็ใช้คำพูดประมาณแบบดีใจนะที่ได้เจอยิว <laughs> ก็มีบ้างเราก็ถ้าเรารู้สึกชอบแล้วเราก็ไม่อยากปล่อยไป
ไม่
เขาต่างจากคนที่เราเคยเจอมาทั้งหมดยังไง
ที่ผ่านมาที่เราเจอมาเรารู้สึกว่าเราต้องเป็นผู้นำ
อืมอืมอืม
หนูต้องดูแลคนเป็น500คนน่ะไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลหรือว่าในชีวิตจริงครอบครัวอะไรเงี้ยเราต้องคุมเราต้องเป็นผู้นำเราต้องทำงานแบบหนักมากแต่พอยิวเข้ามาเรารู้สึกว่าเราเป็นผีเสื้อตัวน้อยๆที่มีเขาดูแล
อืมอืม อืม อืม เดี๋ยวก่อนคนที่เราชอบผ่านๆมาอย่างเงี้ยโปรไฟล์ดีกว่าเขาอีก แล้วปัญหาก็ไม่ค่อยมีด้วยทำไมถึงเลือกคนนี้
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดจะแบบว่าจะคบเป็นแฟนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนที่พี่บอกเขาก็มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยช่วยแก้ปัญหาเท่าที่เรามีความสามารถจะช่วยได้
อืมอืม อืม
ตามที่เขาปรึกษามาแล้วพอช่วยไปช่วยไปช่วยไปแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเหมือนที่เขาบอกว่าเขาเลี้ยงคนเยอะมากแล้วก็ต้องรองรับปัญหาจากทุกๆคนจากเรื่องที่เขาผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตผ่านความลำบากมาเยอะแยะอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจอีกแล้วเราอยากให้เขาเจอสิ่งดีๆบ้าง
อืม อืม อืม
เราก็เลยพยายามเป็นเราเวอร์ชันที่ดีที่สุดให้เขา
อืม
น้ำอร่อยมากค่ะ
เราทำให้ดีที่สุดในส่วนของเราถ้ามันได้ไม่ได้ยังไงค่อยว่ากัน
แต่ยิวเขาก็บอกว่าถ้าจะคบกันก็คือต้องเปิดเผยเพราะว่าถ้าเราไปกินข้าวกันคนแอบถ่ายอย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นกันไปอีกก็บอกไปเลยว่าคนเราถ้าจะชอบถ้าจะรักกันอ่ะมันก็ต้องแสดงความจริงใจต่อกัน
แล้วบอกเขาเคลียร์พื้นที่ก่อนไหมคุณก็ต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่คุณให้ทิ้งของกลางไว้ตรงไหนบ้างเลยไงหรือเปล่า
ก็เคลียร์อยู่แล้วครับเหมือนตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ก็มีคนคุยเลย
<laughs> นั่นแหละน่าจะนั่นแหละ
ดูเกลียดตอนไม่เป็นตัวตนแต่มีคนคุยเนี่ย
ก็คือไม่ได้เปิดตัว
แล้วไปเคลียร์ไหมเราไปเคลียร์ไหมตอนเราบอก
อ่ะเขาขอตั้งไอเนี่ยสถานะคบกันโพสต์ปุ๊บคนกดไลค์500,000ไลค์ด่าประมาณ150,000
ด่าว่า
วันนั้นยังบอกรักกูวันนี้ไปคบกับเจนนี่สละแล้วผู้หญิงทั้งนั้นที่แชร์ด่าหนูอุ้ยคนด่าเยอะมากค่ะต้องยกเข้าใจเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาระยะเวลาที่คนยังรับไม่ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปให้ค่าเขาเขาก็จะยิ่งตามด่าตามราวีเพราะรู้สึกว่าพอด่าปุ๊บอีนี่มันสวนได้ภาพดีๆไปลง TikTok หนูเคยฟ้องค่ะ
โซยูหมากส่งตรงถึงไทยไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี
แล้วเราไปให้ค่าเขาเขาก็จะยิ่งตามด่าตามราวีเพราะรู้สึกว่าพอด่าปุ๊บอีนี่มันสวนได้ภาพดีๆไปลง TikTok หนูเคยฟ้องค่ะ สรุปพอฟ้องปุ๊บร้องไห้อ่ะยกเลิกฟ้องเสียเวลาไปอาทิตย์หนึ่งอีกฟ้องทำไม
อ้าวเหมือนฉันเลย
ฟ้องทำไมเหอะ
อ้าวเหมือนฉันเลยอ่ะ
อุตส่าห์แบบเดี๋ยวเจอหน้านะจะเอาสักแสนสัก300,000พอเจอพี่หนูแบบว่าหนูไม่ตั้งใจหนูมีลูกอ่อน
ทำไมมึงไม่เลี้ยงลูก อยากมีลูกกี่คน
อาจจะมีจนกว่าจะได้ผู้ชาย
สมมุติมีไปสัก6 คนแล้วอะยังไม่เป็นผู้ชาย
จะได้เป็นครอบครัวใหญ่ๆอบอุ่น
แต่ถ้าผัวอยากได้ได้สิคะ
ในความสำเร็จส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่เป็นกำลังใจคนที่สนับสนุนคนที่แบบให้กำลังใจเราเงี้ยนอกจากคนในครอบครัวแล้วเราอยากขอบคุณ FC ขอบคุณอะไรยังไงไหม
ขอบคุณค่ะต้องไม่มีทุกคนก็ไม่มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไม่ว่าคุณจะเข้ามาในรูปแบบของความชื่นชมหรือความคำด่าของคุณบางครั้งเนี่ยมันก็สามารถที่จะนำมาเป็นประโยชน์ในชีวิตหนูได้มากๆถ้าคุณไม่ด่าหนูก็คงไม่รู้ว่าหนูต้องเบรกต้องหยุดตรงไหนบ้างก็อยากขอบคุณนะคะที่ทั้งด่าทั้งชมและขอบคุณที่ให้โอกาสในวันนี้ที่หนูได้เป็นแม่คนเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูได้รับคำชมมากขึ้นฉันอยากให้เธอเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่เคียงข้างหนูแล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณยิวที่เข้ามาเปลี่ยน
ตอนนี้มีงานอะไรใหม่ๆไหม
อ๋อมีค่ะก็มีทำเพลงทำค่ายยังทำเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้ก็คือรีวิวสินค้านะคะมากขึ้นแล้วก็กลับมารับคอนเสิร์ตเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ตอนนี้รู้สึกกำลังตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆแล้วก็เหมือนยิวก็ทำเพลงเนาะ
ไม่เป็นตำรวจแล้วเหรอ
ไม่ค่ะออกนานแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะตั้งแต่ท้องใหม่ๆเลยมาทำงานด้วยกันทุกอย่างค่ะช่วยกัน support ทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้ก็คือวางแผนว่าจะทำเพลงคู่กันไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้น้องๆในค่ายมีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครได้ดู สัมภาษณ์ในตอนนี้นะก็จะรู้สึกได้ว่า เจนนี่นางยอมรับความจริง นางยอมรับความผิด นางแก้ไขตัวเอง นางเข้าใจสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่ อันนี้คือสิ่งที่น่ารักที่สุด ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยรับผิดหรืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าใครมาดูอันนี้แล้วก็จะรู้สึกแบบ ให้อภัยนาง แล้วก็รักนางเป็นกำลังใจให้นางสำหรับคนที่เป็นกำลังใจอยู่แล้วก็เป็น FC ที่น่ารักที่ใครๆหลายๆคนอยากจะได้ FC อย่างนั้นคืออยู่กับเราไม่ว่าถูกหรือผิดแต่ก็คอยเตือนคอยบอกเราเวลาที่เราผิด
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆ ขอบคุณนะคะยิวขอบคุณนะคะเจนนี่
ขอบคุณค่ะ
คำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าเวลาเกิดของน้องยูจีนลูกเจนนี่เกิดกี่โมงคะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ เข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม ของรางวัลของเราคือ หมอนรองหลังเดลิเซีย เดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมี อาทิตย์หน้าจะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ทางช่องอมรินทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ แววตาอย่างนี้ เจ้าชู้ถ้า100 คะแนนให้เราเท่าไหร่
ก็ธรรมดาผู้ชายทั่วไปผมว่าเจ้าชู้ทุกคนเนี่ยอยู่ที่ว่า
อะอย่ามา คนที่คุยอะโปรไฟล์ top นี่คือประมาณไหน
ในเมื่อเราสู้ไม่ได้ใช่ป้ะเราก็เอารถสปอร์ตที่เราเพิ่งซื้ออะกะว่าจะสู้เลยกลับไปดูขับแพงกว่ากูอีก
Amarin Tiwi.